แจนค่ะ ตอนนี้เรียน Screen Production ค่ะ เป็น Bachelor ที่ Swinburne University of Technology ค่ะ
ควีนค่ะ เรียน English Course อยู่นะคะ เพื่อที่จะ transfer ไปที่ Master Degree Digital Marketing ค่ะ
ก็คือตอนนี้เรียน Bachelor of Screen Production ใช่ไหมคือหลักสูตรที่เรียนเขาค่อนข้างเน้นงานปฏิบัติมากกว่าทฤษฎีค่ะ เราเข้าไปวันแรกแบบได้การบ้านกลับบ้านมาเลย ให้เรากลับไปคิดมาเลย week week ต่อไปก็เอางานที่เราคิดจาก week แรกมาเสนอเขา Resource ทุกอย่างเขามีให้ครบมาก ขาดเหลืออะไรอย่างเช่น ไม่มี Adobe ไม่มี Microsoft Word อะไรอย่างงี้มหาลัยก็มีให้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ external จริงๆก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ เพราะว่ามหาลัยก็ให้ OneDrive แบบ unlimited เลย เราสามารถใช้ได้ตลอดอ่าพอเริ่ม week ที่ หก เป็น week ที่ส่งงานจริงอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เอางานที่เราคิดเอง งานที่เราตัดต่อเองถ่ายทำเองเนี่ยมาโชว์เขาทุกอย่างคือเราได้ใช้ skill จากสิ่งที่เขาสอนแน่นอน แล้วก็ skill นั้นก็คือได้ใช้ในชีวิตการทำงานแน่นอนค่ะ
ก็ตอนนี้เรียนเป็น English Course นะคะ แล้วก็ด้วยความที่จะ transfer ไปเรียนปอโทเนาะ มันก็จะเป็นเกี่ยวกับการ present ซะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ตอนนี้พี่พินก็จะเรียนเป็นมันจะเป็นคอร์ส A กับ B ตอนนี้ยังเรียน A อยู่นะคะ แล้วก็เขาก็จะให้ทำ assignment แล้วเราก็จะต้องหา research เช่นเขาบอกว่าให้หา research ห้าตัวอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้สิ่งที่ควีนต้องทำก็คืออ่าน research article ห้า อัน เพื่อที่จะมา support ในส่วนของโปรเจกต์ของควีนแล้วก็จะมี part อื่นๆด้วยก็จะเป็นทั่วไปเลย เช่นฟังพูดอ่านเขียน แล้วก็คุณครูก็จะสอน ก็เขาก็จะสอนว่าเราควรจะวิเคราะห์ยังไง อะไรที่ทำให้เราทำได้เร็วขึ้น ก็อาจจะสอนการ skim หรือว่าการแบบว่าหา research ที่มันตรง อาจจะ keyword อะไรที่มันเหมาะกับเราอะไรเงี้ย ควีนอะชอบที่นี่ชอบแบบเพราะว่าจริงๆอะอยู่ในเมือง แล้วก็รู้สึกว่ามหาลัยที่เนี่ยมันเงียบ แล้วมันก็อยู่นอกเมือง แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าบรรยากาศอะมันเหมาะกับการเรียนนะคะทุกอย่างมันก็เอื้อต่อการเรียนของเรา มี library ที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีสวน มีโซนต่างๆ ให้เรารู้สึกว่ามัน comfort ที่จะอยู่ที่มหาลัย บางทีควีนเลิกเรียนก็ไม่ได้รู้สึกอยากกลับห้อง ไม่ได้รู้สึกว่าเรียนเสร็จแล้วก็จะกลับเลยอะไรอย่างเงี้ย ยังอยากไปสวน อยากจะทำอะไร อยากจะทำกิจกรรมในนี้
อ่ามหาลัยเขาชอบจัดพวกกิจกรรมอะไรเงี้ยเพื่อคลายเครียดให้พวก student อะไรต่างๆด้วย มีแทบทุก week เลยค่ะ อย่าง week แรกที่มาเนี่ยเขาก็มีจัด food truck ให้มีพวกแบบ
เออ แจกฟรี
week ใช่สอง week ที่แล้วก็มีแบบพวกสัตว์อะไรเงี้ยมาลงให้มาโชว์ให้เราแบบเข้าไปลูบเข้าไปเล่นได้อย่างงี้เพื่อแบบให้เราคลายเครียด
ใช่ สัตว์มามาโชว์ใช่ อืม
food bank ด้วยเราสามารถเข้าไปหยิบเป็น grocery ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแบบผ้าอนามัยอะไรอย่างงี้ก็มีเลข้าว เขาค่อนข้างอำนวยความสะดวกเรื่อง resource คืออย่างเช่นคอมเราสามารถมาใช้ของที่นี่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วมันไม่อันตรายเลยด้วยค่ะ คือแบบมีรถสามารถนั่ง tram กลับก็ได้ตอนเที่ยงคืนก็ยังมี tram อยู่อะไรอย่างงี้ซึ่งมันแบบคิดว่าปลอดภัยมากๆเลย ค่ะ
ควีนอะมาเมลเบิร์นคนเดียวใช่ไหมคะ แล้วก็ควีนรู้สึกว่าที่เนี่ยมันเอื้อต่อการที่เราอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว คืออ่ะอย่างหนึ่งก็คือควีนมาเรียนภาษาด้วย ภาษาไม่ได้แข็งมาก แต่ว่าควีนว่าควีนอยู่ได้ มาใช้ชีวิตได้โดยที่ไม่ได้ลำบากอะไร แล้วก็คนก็ดี transport ก็ดี แล้วก็ควีนอยู่ในเมือง อยู่ในเมืองก็คืออยู่ในแบบตรงเมลเซนเลย เพราะฉะนั้นเวลาควีนจะไปไหนอะมันก็จะมี tram ฟรี ที่นี่มี free tram zone มันก็จะเขียนแปะไว้ตามสถานีเลยว่ามันฟรี แล้วก็ปกติเสาร์อาทิตย์ถ้าว่างควีนไปนอกเมืองไปเที่ยว ก็สะดวกก็คือเดินทางสะดวกนั่ง tram นั่ง train ได้หมดเลย แล้วก็ใช้บัตร Myki ได้เลย
ด้วยความที่ออสเตรเลียมันค่อนข้างเป็น education hub อะค่ะ ทุกอย่างมันจะเอื้ออำนวยต่อพวกนักเรียนมาก เราจะได้ราคาสำหรับแบบ concession แทบจะจากทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแบบเข้าไปดูmuseum อะไรอย่างนี้บางทีก็เข้าฟรี หรือบางที่ก็จะได้ลดราคา อย่างเช่นอ่าแวนกอฟอะไรเงี้ยถ้าคนทั่วไปน่าจะประมาณ ห้าสิบ ดอลลาร์ แต่ถ้าเกิดเป็นราคาของ concession ก็จะได้ประมาณ สี่สิบ ดอลลาร์ ซึ่งมันลดเยอะมากเลย อย่างเช่นอ่า เอ็น จี วี อะไรอย่างงี้ก็มีราคานักเรียนเหมือนกันแล้วอย่างอ่าอย่างเช่นเบอร์โทรศัพท์อะไรเงี้ยอ่าของหนูใช้ Vodafone ก็จะได้เน็ตเพิ่มมา สี่สิบ กิก จากที่มีอยู่ สี่สิบ กิกอยู่แล้ว ซึ่งมันแบบเยอะมาก เราก็เอาแบบ สี่สิบ กิกตรงนั้นนะมาใช้ทำงานที่บ้านได้ ไม่ต้องติด Wi-Fi ที่บ้านก็ได้ ซึ่งมันแบบคิดว่าคุ้มมากเลยค่ะอันนี้ อย่างเช่นถ้าเราจะซื้ออุปกรณ์เทคโนโลยีจากพวกแบบ Power Buy อะไรเงี้ยค่ะ ราคา concession ของนักเรียนก็มีให้เหมือนกัน พี่พี่ Hands On ก็ดูแล take care ดีมากค่ะ อย่างตอนแรกหนูมาอยากจะไปเรียนต่อที่อเมริกา ตอนแรกเราก็ดำเนินการเรื่องทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว เราเราก็ติดแล้วด้วยทุกอย่างแทบจะเสร็จสมบูรณ์หมดแล้ว แต่ว่าทางที่บ้านไม่อนุมัติ เราก็เลยพยายามหาที่อื่นแทน เราอยากได้อะไรเขาพยายามหาตามที่เราต้องการให้ แล้วก็ลองดูว่าแบบเราฟิตกับหลักสูตรของเขาไหม แล้วก็ ช่วยดูแลเรื่องเอกสารแบบละเอียดมากเลยค่ะ แล้วก็คอยตามเอกสารให้เรา คอยแนะนำเอกสารให้เรา
เป็นครั้งแรกเนาะที่เราแบบว่ายื่นเรื่องอะไรเงี้ยพี่เขาก็คอยดูทุกขั้นตอนให้ทั้งเอกสารทั้งคอยเตือน แล้วตอนแรกควีนไม่ได้สอบไว้ พี่เขาก็จะคอยเตือนว่าเออลองไปสอบอันนั้นไหมลองไปสอบอันนี้ไหมก็คอยแนะนำควีนก็เลยมาที่เนี่ยด้วยการสอบ พี ที อี ใช่ปกติเขาใช้ ไอ เอล กันเนาะมันก็เป็นแบบจริงๆเป็นความรู้ใหม่เกือบแทบทั้งหมดเลยที่พี่เขาก็ยังแบบแนะนำว่าหาหอได้หรือยังคอยดูทุกขั้นตอนขนาดวันที่จะบินพี่เขาก็ยังคอยถามว่าแบบว่าขาดเหลืออะไรไหมเตรียมของควรจะเตรียมยังไงอะไรจำเป็นต้องใช้ไหมแล้วก็มีเนี่ยก่อนควีนมามันจะมีอบรมด้วยค่ะว่าแบบเราต้องเตรียมอะไรอะไรเงี้ยเรื่องเรียบยิบย่อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็ถามเขาได้เลย สมัครเรียนต่อออสเตรเลียกับพี่ๆ Hands On
ครบครันมาก
ที่เดียวจบ